ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรนะคะ เราก็จะต้องมีลูกค้าหรือคนที่เราติดต่อประสานงานด้วยเป็น key stakeholders หรือคนที่สำคัญสำคัญของเรา และในหมู่คนสำคัญสำคัญของเราก็จะมีคนสำคัญสำคัญลงไปอีกนึกออกไหมมันจะ detail สำคัญมากขึ้นไปอีกเขาเรียกว่าเหนือกว่าในขั้นเหนือกว่าในทุกๆเรื่องจะเป็นแบบนี้เหมือนอย่างที่โค้ชหลินเคยพูดไปในเรื่องของกฎ แปดสิบ ยี่สิบ นะคะ สมมุติว่าเรามีคนที่เราติดต่อด้วยอยู่ สิบ คน มันจะมีอยู่แค่ สอง คนเท่านั้นนะที่เป็นแบบคนที่เราขาดไม่ได้อะสองคนเนี้ยเป็นคนที่ใช้บริการเรามากที่สุดให้ value กับเรามากที่สุด สอง คนนี้คือ สอง คนที่เราเรียกในใจนะคะว่า VIP ใช่ไหมเป็นคนที่ very important person เป็นคนที่สำคัญมากๆ และเราจะต้องดูแล สอง คนนี้ให้ต่างจาก แปด คนนี้ด้วยนะคะ คนเราจะรู้สึก VIP ได้ก็ต่อเมื่อเรามีการเปรียบเทียบ VIP กับคนไม่ VIP นั่นคือสาเหตุที่ทำไมคน VIP ถึงต้องเดินพรมแดง แล้วคนทั่วไปไม่มีพรมให้เดิน <laughs> เราจะต้องทำให้คนคนนี้เขารู้สึกว่าเราเห็นความสำคัญ เราชื่นชมเขา เราเห็นคุณค่าของเขา เราปฏิบัติกับเขาไม่เหมือนกับทุกคน อีก แปด คนที่เหลือ ให้ความสำคัญกับฉันน้อยไม่ได้สำคัญอะไรกับฉันมาก แต่เธอให้ความสำคัญกับฉันมาก เธอสำคัญกับฉันมาก เพราะฉะนั้นฉันจะให้ความภาษาอังกฤษเราเรียกว่า exclusivity หรือความพิเศษ เฉพาะเธอเท่านั้นนี่นะคะ เช่นคนที่ถือบัตรนี้เท่านั้นถึงทำอันนี้ได้ คนที่ถือ black card เท่านั้นถึงจะขึ้น first class ได้ หัวใจสำคัญคือทำให้คนพวกนี้รู้สึกพิเศษกว่าคนอื่นๆที่ไม่ใช่ VIP ของเรา ทำยังไงก็ได้ เพราะเราขาดสองคนนี้ไปไม่ได้ ดูแลให้ดี เมื่อไหร่ที่เราขาดสองคนนี้ไป แปด คนที่เหลือยังแทนสองคนนี้ไม่ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคที่อยากให้คุณให้ความสำคัญแยกลูกค้าหรือคนที่เราติดต่อด้วย ใครคือสองคนนั้นที่สำคัญในสิบคน และดูแลเขาให้ดี เข้าใจ เอาใจใส่สม่ำเสมอ และอยู่กับเขาในวันที่เขามีปัญหาค่ะ